สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาสอนปั้นพวงมาลัยกันนะคะ เริ่มจากนำดินมาปั้นเป็นห่วงพวงมาลัย เป็นเส้นยาวๆ ใช้ฝ่ามือสองข้างในการคลึงเลยนะคะ วัดขนาดตามแบบในแพทเทิร์นได้เลย เสร็จแล้วเรามาปั้นวงรีด้านข้างสองอันนะคะ นำมากดแบน ตามวิดีโอเลยค่ะ ทั้งสองชิ้นเลยนะ แล้วเราก็นำมาติดด้านข้างแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ต่อไปปั้นดอกไม้ ปั้นวงกลมวางตามแพทเทิร์น อยากได้สีไหนสามารถเลือกสีเองได้เลยนะ นำแต่ละกลีบมาประกอบติดกัน ใช้ไม้ปั้นวงกลมกดลงไปตรงกลาง กดลายระหว่างกลีบตามวิดีโอได้เลย ดอกไม้อันอื่นทำเหมือนกันเลยค่ะ กดลงไปตรงกลาง ปั้นวงกลมเล็กๆใส่เป็นเกสรตรงกลาง เลือกทำเหมือนกันทุกดอกเลยนะคะ เสร็จส่วนนี้แล้วเราไปทำต่อดอกไม้ด้านล่างกันนะคะ วางตามแพทเทิร์นเลย เสร็จแล้วนำมาประกบกัน ทำเหมือนตอนแรกเลย แต่ว่ากลีบด้านล่างจะงุ้มหน่อยนะคะ ให้กดลงไปให้เต็มกลีบเลย ตามวิดีโอเลยนะคะ จะได้เป็นแบบงุ้มๆแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง อ่า แล้วก็ปั้นตรงกลางลงไปนะคะ เป็นเกสร ชึบ เสร็จแล้ว ปลายปั้นวงรีอันเล็ก เพื่อปิดขั้วตรงดอกไม้ วางแพทเทิร์นตามแบบได้เลยนะคะ จะติดเป็นสามมุมนะคะ ตามนี้เลย แบบนี้นะคะ ต่อไปมาปั้นชายพวงมาลัย ปั้นเป็นรูปหยดน้ำอ้วนๆเลยนะคะ วางตามแบบในแพทเทิร์นเลย เมื่อปั้นเสร็จหมดแล้วเราจะมาเจาะรูตรงกลางนะคะ เมื่อเจาะรูเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะมาทำใบไม้นะคะ ใบไม้ปั้นเป็นวงรี วัดขนาดตามแพทเทิร์นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็มากดแบนนะคะ สามารถใช้นิ้วกดได้ทีละอันก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เรามีไม้บรรทัดเราก็กดชึบทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็มาทำลายใบไม้กันนะ ตามแบบวิดีโอเลยนะคะ เมื่อปั้นเตรียมพร้อมแล้วก็มาประกอบร่างกัน แบบนี้ก็จะวางใบไม้เข้าไปก่อนนะคะ ด้านบน แล้วก็มีตัวหลักคือตัวดอกไม้อันใหญ่ ดอกไม้อันรองลงมานะคะ แล้วก็ใบไม้ติด ไปมาประกอบชายมาลัยนะคะ ติดตามแบบที่เรียงกันไว้ได้เลย ถ้าติดกันยากหน่อยก็เอาน้ำเปล่าลูบๆได้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดดอกไม้ด้านล่างเลย อย่างนี้ ง่ายมาก ถ้าไม่ติดก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้น้ำลูบๆเอานิดนึง แล้วก็เอาด้านบนมาประกอบกับด้านล่างนะคะ ชึบ ใครมีไอเดียเพิ่มเติมสามารถตกแต่งมาโชว์กันได้เลยนะ แท็กมาได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย